สวัสดีค่ะ ชื่อบ๊อบอายนะคะปิยพรปิยวานิชค่ะ ปัจจุบันอายุ 25 ปี ตอนนี้ทำงานอยู่ที่สถาบันสอนภาษาอังกฤษค่ะ เป็น Digital Marketing ก็เป็นการคิดคอนเทนต์ค่ะ แล้วก็สร้างแคมเปญขึ้นมาแล้วก็สื่อออกไปให้กับ คนอื่นนะได้รู้ว่าตอนนี้เรากำลังมีกิจกรรมอะไรอยู่ หรือว่าเรากำลังขายสินค้าอะไร ช่วงหลังๆอ่ะการทำ marketing ออนไลน์ การทำ digital marketing อ่ะเป็นสิ่งที่ต้องการในตลาดมากเนาะทีเนี้ยมันก็เหมือนกับการได้ challenge ตัวเอง แล้วก็ได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ ได้ท้าทายตัวเองก็สนุกดีค่ะ อย่างตัวป๊อปอะป๊อปก็จะดูพวก reference จากPinterest หรือว่าจากพวกเว็บไซต์ IG หรืออย่างเงี้ยค่ะ จากต่างประเทศเนาะ คนนี้ชื่อน้องทิชชูค่ะ ปัจจุบันอายุ 3 ขวบแล้ว ตัวนี้เป็นผู้ชายค่ะ ส่วนตัวเป็นคนชอบน้องหมาพันธุ์เล็ก แล้วปอมเมอเรเนียนเป็น หมาเล็กเนาะ แล้วก็ขี้อ้อน ชื่อทิชชู่จริงๆแล้วอ่ะมาจากตุ๊กตาสมัยเด็ก มีตุ๊กตากระต่ายตัวหนึ่งนุ่มนิ่มสีขาว แล้วก็ตั้งชื่อเขาว่าทิชชู่ หลังจากนั้นนะก็รู้สึกว่าเวลาที่เรียกอ่ะมันดูน่ารักนุ่มนิ่มน่าทนุถนอมอ่ะเพราะแล้วก็คิดตั้งแต่ตอนนั้นเลยว่าถ้ามีสัตว์เลี้ยงของตัวเองก็จะตั้งชื่อเขาว่าทิชชู่ อย่างทิชชู่เขาจะเป็นคนชอบเจอเพื่อนชอบเล่นกับเพื่อน เราก็จะพาเขาไป ตาม park ที่มี space ให้กับสุนัขวิ่งเล่นได้เนาะ อย่างเช่นเมกาบางนาตอนเนี้ยเขาจะชอบมากเลย เพราะว่าเวลาที่เราพาไปอ่ะ เขาจะได้เจอเพื่อนเยอะเลย แล้วก็มีพื้นที่ให้เขาวิ่งเล่น ส่วนใหญ่แล้วว่าเวลาเจอเพื่อนเขาจะลืมบ๊อบไปเลย เขาจะเหมือนมองไม่เห็นบ๊อบเลย แล้วไม่สนใจวิ่งหนีวิ่งไปดมเพื่อน เดินตามเขาไป เรียกทิชชู่คือไม่รู้จักชื่อตัวเองแล้ว แต่ว่าถ้าสมมติว่าไม่มีเพื่อนอ่ะก็คือจะติดบ๊อบ รักบ๊อบ
โอ้ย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 
สำหรับคนที่กำลังอยากเลี้ยงปอมอยู่นะคะ หรือว่ากำลังลังเล ว่าจะเลี้ยงดีไหม หรือว่าคนที่เลี้ยงอยู่อ่ะป๊อปอยากฝากให้ดูแลเขาเรื่องความสะอาด เพราะว่าเขาอ่ะเป็นหมาพันธุ์ขนยาวเนาะ ถ้าเขาสกปรกอ่ะอาจจะมีเห็บมีแมลงอะไรมาเกาะ ซึ่งไม่ดีกับตัวน้องเขา แล้วก็เรื่องของอาหารการกิน เพราะว่าเขาเป็นหมาพันธุ์เล็กด้วยเนาะ อยากให้เขากินอาหารที่สำหรับน้องหมาโดยเฉพาะ เพราะว่าจะได้ไม่มีเรื่องปัญหาสุขภาพเข้ามาเกี่ยว แล้วก็สำหรับคนที่กำลังเลว่าจะอยากเลี้ยงหมา ป๊อปแนะนำเลยว่าน้องหมามีแล้วอะทำให้เรามีความสุขจริงๆ